ในการรับ Input และส่งข้าม Activity เนี่ย เราจะส่งโดยการใช้ intent นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราจะต้องอ่านค่ามาจาก Input ให้ได้ก่อนนะครับ ผมจะขอประกาศตัวแปรเพิ่มนะครับ edit text edit text มาจากตัวนี้ครับ Android widget edit text แล้วก็ใส่ name edit text เข้าไป โอเค ผมก็จะ copy นะครับ แล้วก็เป็น source port destination ไอ พี นะครับ แล้วก็ destination port ทีนี้ผมก็จะมาลิงก์กับ user interface นะครับ edit text find view by id นะครับ r dot id dot name ครับ ก็ลิงก์ทีละตัวนะครับ เนื่องจากว่า ไอ ดี กับชื่อตัวแปรเนี่ยผมประกาศไว้อันเดียวกันนะครับ ก็เลยลิงก์กันง่ายหน่อย ทีนี้เราได้ตัวนี้มาแล้ว นี้ผมจะขออ่านตรงนี้ก่อนนะผมจะอ่านค่า name นะครับเท่ากับ name text dot get text dot to string นะครับ แล้วก็ int source port integer dot parse int แล้วก็ source port edit text dot get text dot to string นะครับ โอเค copy นะครับแล้วก็ paste นี่ก็เป็น destination ไอ พี destination port โอเค เดี๋ยวผมลอง print ออกมาดูนะครับ system dot out dot print name source port นะครับ destination ไอ พี ก็ destination port ขอรันดู เดี๋ยวขอเอาเป็น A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  แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ก็หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกศูนย์นะครับ ก็ห้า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 ผมกด start ปุ๊บอาจะมี Data นี้ออกมานะครับพิมพ์ออกมาตรงนะครับ ก็สามารถเอานี้ไปใช้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้ ตรงนี้ครับใส่ intent dot dot put extra นะครับ การ put extra เนี่ยก็จะมีการ push ตัวแปรหลายแบบนะครับ มีทั้ง float int string นะครับ character มีให้หมดนะครับ ผมก็จะใส่ นี่ผมตั้งชื่อก่อน คล้ายๆตั้งชื่อตัวแปรครับ แล้วก็ name มีสี่ตัวนะครับ ผมก็ใส่ให้หมดเลย ทีนี้เราพุชลงไปเนี่ย เราก็จะส่งผ่านการ start activity นะครับ มันก็จะติดเข้าไปใน intent แล้วทีนี้ในหน้าแชทเนี่ย เวลาเราเปิดหน้าแชทขึ้นมาปุ๊บ ผมก็จะเป็นจะต้องอ่าน intent ออกมาก่อนนะครับ get intent ผมมีอะไรบ้าง ขอประกาศเป็นตัวแปรไว้เลยแล้วกัน name ก็มี name เท่ากับ intent dot get string extra นะครับ name ก็ source port เท่ากับ intent dot get int extra นะครับ เจ้า int extra เนี่ย นอกจากว่าเราจะใส่ตัว source port แล้วบังคับให้เราใส่ default value นะครับ default value ผมใส่เป็น อ่าหนึ่ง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 แล้วกัน ใน Android นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นจะมีข้อจำกัดในการตั้งค่าของพอร์ตนะครับ ไม่ควรต่ำกว่าพอร์ตหลักพันนะครับ ต้องไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต่ำกว่าเลขพันเนี่ยจะมีปัญหา Android น่าจะบล็อกเอาไว้นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อน โอเค ค่า default value อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ผมก็มั่วๆขึ้นมา เดี๋ยวทีนี้เราได้ data ครบแล้ว เดี๋ยวผมลอง print ออกมา โอเค ลองรันดูนะครับ ผมใส่ A ตึ๊ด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 เข้ามา โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้ซีเรียสเรื่องข้อมูลนะครับ กดส่งไป เปลี่ยนหน้า ปึ๊บ Data อยู่นี้นะครับ ได้มาเรียบร้อย โอเค ทีนี้เราได้ข้อมูลกันแล้วนะครับ คราวหน้า เราน่าจะได้ขึ้นเรื่อง Socket ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ โอเค เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ